ทำให้สินค้าเราอะค่ะพัฒนามากขึ้นคนกินคนใช้กลับมากินกลับมาใช้ซ้ำคนขายไม่พอขายขายดีขายปังแบบนี้ค่ะ
สุดท้ายแล้วค่ะพี่อูค่ะมีอะไรที่อยากจะฝากบอกตัวแทนรวมถึงลูกค้าที่วันนี้ทำให้แบรนด์ชานพเก้าของเราประสบความสำเร็จขนาดนี้ค่ะ
ครับผมก็ ก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณกับ ทีมงานตัวแทนทุกๆท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมงานต่างประเทศทีมงานประเทศไทยนะครับ ทุกคนเนี่ยมีล้วนแล้วเนี่ยมีจุดมุ่งหมายเดียวกันนะครับคืออยากจะประสบความสำเร็จนะครับเลยเข้ามาศึกษาแล้วก็มาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวนพเก้านะครับ ก็ไม่มีอะไรมากเกินไปกว่าคำว่าขอบคุณนะครับแล้วก็ซึ้งใจจริงๆที่เราเดินร่วมกันมาห้าปีแล้วนะครับ อยากจะศึกษาเรื่องออนไลน์อยากจะทำอาชีพออนไลน์เนี่ยเข้ามาศึกษาได้ในแบรนด์นพเก้านะครับในช่องทางโซเชียลมีเดียทุกทุกทางเลยนะครับผมขอฝากไว้ด้วยครับ
ค่ะและในฝ้าของพี่พรบ้างเชิญค่ะ
ค่ะก็สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากเข้ามาลองกินลองใช้หรือว่าลองจำหน่ายเป็นตัวแทนนะคะง่ายๆเลยค่ะแค่ search หาคำว่าชานพเก้าหรือคำว่านพเก้าได้ทุกช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็นอ่า TikTok YouTube ได้ทุกช่องทางค่ะแล้วติดต่อเข้ามาค่ะลองเข้ามาเป็นครอบครัวนพเก้ากันดูนะคะ
วันนี้นะคะต้องขอบพระคุณนะคะพี่พรแล้วก็พี่อูมากๆนะคะที่เสียสละเวลาแล้วก็ให้รายการของเรานะคะมีโอกาสได้มาร่วมในบรรยากาศงานดีๆแบบนี้และขอให้อีกห้าปีนับจากนี้นะคะแบรนด์ชานพเก้านะคะของพี่ๆทั้งสองคนเนี่ยนะยอดนะคะแตะถึง หนึ่งหมื่น ล้านไปเลยค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะใหม่ก็อยู่กับพี่ป่านและก็พี่แดงค่ะซึ่งเป็นทีมผู้บริหารร่วมนั่นเองค่ะสวัสดีทั้งสองท่านด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะน้องใหม่สวัสดีค่ะ
ใหม่ขออนุญาตถามนิดนึงนะคะว่ามีโอกาสได้มาร่วมกันกับทางชานพเก้านี้ได้ยังไงคะ
พอดีว่าพี่เนี่ยมีปัญหาเรื่องสุขภาพพี่พรก็เลยบอกว่าพี่ป่านลองนี่สิ พอพี่ลองสมุนไพรแล้วนะคะแล้วตอบโจทย์มากๆจากนั้นมาพี่เกิดความมั่นใจในสินค้ามากๆและพี่คิดว่าพี่อยากจะเป็นเป็นคนหนึ่งที่เป็นสะพานบุญในเรื่องของสุขภาพเหมือนคุณพี่พรพี่ก็เลยเข้ามาตรงนี้ด้วยค่ะ
อือหือ ค่ะ
เมื่อก่อนพี่ทำงานประจำอยู่นะคะแต่นับวันที่พี่เข้ามาในแบรนด์นี้ค่ะมันสร้างความมั่นคงให้กับพี่ในแบรนด์นี้ค่ะ
อือหือ
พี่ก็ตัดสินใจนะคะที่พี่มาดูแลงานออนไลน์อย่างเต็มที่
แล้ววันนี้นะคะเป็นงานหนึ่งงานเลยที่ประกาศความยิ่งใหญ่รู้สึกยังไงกับงานนี้บ้าง
โหยมาถือมามากค่ะคนพันล้านนะคะเพราะว่าพวกเราเนี่ยมีจิตใจที่แน่วแน่ตรงกันค่ะเพราะว่าพวกเราอยากจะทำให้ผลิตภัณฑ์ไทยเนี่ยไปสู่ต่างประเทศด้วยแล้วก็ได้รับผลประโยชน์กันทั่วโลกในเรื่องของสุขภาพดังนั้นวันนี้ค่ะคนที่มาร่วมงานนี้ค่ะสมชื่อเลยค่ะคนพันล้านจริงๆค่ะน้องไหมคะ
วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากๆนะคะขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะมาอยู่กับพี่รุ่งแล้วก็พี่หนุ่มค่ะ เป็นทีมผู้บริหารร่วมของชานพเก้าค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหค่ำคืนนี้คือสวยงามกันมาเรียบร้อยเลยนะคะ
เลิศค่ะ
ไม่ขอถามนิดนึงค่ะพี่ค่ะ ทั้งสองท่านนี้คือเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชานพเก้าได้ยังไงคะ
ใช่ค่ะ ตอนแรกนะคะ พี่ลุงเป็นพนักงานประจำนะคะ เป็นข้าราชการนะคะ แล้วก็เห็นสมุนไพรนพเก้าเนี่ยเป็นสมุนไพรล้วนนะคะ ไม่เจือสีไม่แต่งกลิ่นนะคะ เลยทำให้อยากมาลองขายลองทำออนไลน์
อืม
แล้วก็ทำครั้งแรกกับแบรนด์นี้แบรนด์เดียวค่ะ ตอนนี้ปังปุริเย่มากค่ะ
อืมคุณพี่กี่ปีแล้วคะที่ทำ
ทำมาห้าปีค่ะ
โอ้โห
ตอนนี้นะคะจากเดิมเป็นข้าราชการทำงานประจำนะคะ ปัจจุบันนะคะ มีความมั่นคงจากการขายออนไลน์มากขึ้น เลยตัดสินใจนะคะ เลือกเดินทางออนไลน์ค่ะ แล้วก็ประสบความสำเร็จทำให้ชีวิตดีขึ้นทุกมิติค่ะ
โอ้โห แล้วอย่างงานวันนี้นะคะ ถือว่าเป็นค่ำคืนที่แสดงความยินดีเนาะใช่ไหมคะรู้สึกยังไงกับงานวันนี้บ้างคะ
สำหรับงานค่ำคืนนี้นะครับก็เป็นคนที่พวกเราก้าวเดินร่วมกันมานะครับกับแบรนด์นพเก้านะครับร่วมฉลองปีนี้เป็นปีที่ห้าแล้วนะครับฉลองอย่างยิ่งใหญ่นะครับค่ำคืนนี้สำหรับงานคนพันล้านนะครับนพเก้าไทยแลนด์ครับ
ค่ะ ขอบพระคุณพี่ๆทั้งสองท่านมากๆนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณเช่นเดียวกันครับ
คุณผู้ชมค่ะอย่างที่พี่พรบอกไว้นะคะว่าแบรนด์ชานพเก้านี่นะคะก็คือขยายไปยังต่างประเทศด้วยวันนี้ค่ะ เราจะได้พูดคุยนะคะกับผู้บริหารร่วมค่ะ ทางฝั่งของประเทศเยอรมัน แล้วก็ฝั่งของประเทศสวีเดนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะโอ้โหเดี๋ยวขออนุญาตถามนะคะทางฝั่งของเยอรมันกันก่อนนะคะว่าจริงๆรู้จักกับแบรนด์ของชานพเก้าได้ยังไง
สวัสดีค่ะ บังออนโกรสนะคะ อาศัยอยู่ประเทศเยอรมนีค่ะ รู้จักผ่านโลกโซเชียลค่ะด้วยปัญหาสุขภาพเองถึงได้เข้ามาติดตามฟังเจ้าของแบรนด์นะคะแล้วก็สัมผัสกับผลิตภัณฑ์
อืม อือหือ
จนตอนนี้ก็คือเปลี่ยนตัวเองมาเป็นทีมงานกันแทบ